วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าลูกค้าเอาใบไหนมาประเมิน ตัวนี้โอ้โหสวยมากครับตัวนี้ชื่อรุ่น Saint Plus Size นะครับใบนี้ก็เป็นรุ่นที่คนใช้เยอะมากๆด้านในเขาจะเป็นหนังกลับแบบนี้ครับสีแดงสภาพด้านในโอเคเลยอะไหล่ก็สวยงามครับไม่ค่อยมีรอยดูแท้ปลอมยังไงมันจะมีวิธีการดูอยู่ครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราจะเช็คสภาพก่อนเพื่อประเมินเบื้องต้นว่าราคาเนี่ยพอไปได้ไหมถ้าราคาไปได้เนี่ยเราจะเข้ากระบวนการการตรวจแท้ปลอมครับมีถุงผ้า มีกล่องมีถุงกระดาษโอเคถือว่ามีครบครับยกเว้นใบเสร็จตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ใช้ได้ทุกวันนะครับแล้วก็ใช้ง่ายเพราะว่าเป็นแม่เหล็กเปิดปิดด้านในก็มีช่องแบ่งชัดเจนครับมี3ช่องถือว่าเป็นรุ่นที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับตัวนี้มือหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ 8-9 หมื่นประมาณนี้ชื่อรุ่น Saint Plus Size นะครับก็อันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องไปคุยกับลูกค้าดูว่าลูกค้ามีราคาในใจเท่ากับที่เราคิดไว้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่ลูกค้านำมาประเมินครับเปิดร้านมาประมาณแค่แบบ2ชั่วโมงก็มีลูกค้าประมาณ 5-6 ท่านแล้วที่เข้ามาประเมินกับเราใครที่สนใจอยากดูคอนเทนต์หรืออยากดูเทคนิคดีๆในการดูกระเป๋าก็ติดตามผมได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากดูคลิปประมาณไหนรับฟังทุกความคิดเห็นเลยนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยอย่าลืมกดติดตามช่อง Dr.Brandname ด้วยนะครับ